มาดูความคืบหน้าเหตุพลุระเบิดที่จังหวัดนราธิวาสนะครับล่าสุดนายวิโรจน์สสพรรคก้าวไกลออกมาแฉว่ามีจ่าอักษรย่อฟอฟันทำหน้าที่เป็นแม่บ้านคอยเก็บกวาดเก็บส่วยแล้วก็ส่งไปให้นายปล่อยให้เจ้าของโกดังนั้นเก็บพลุจำนวนมากจนเกิดเหตุระเบิดขึ้นพร้อมกับจี้ไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าจะปล่อยให้เป็นแบบนี้จริงหรือ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเผยกรณีโกดังพลุระเบิดที่จังหวัดนราธิวาสว่าตำรวจทหารและฝ่ายปกครองไม่รู้เรื่องเลยหรือ งานนี้จะดำเนินคดีแค่เจ้าของโกดังไม่ได้ที่สำคัญเจ้าของโกดังคนนี้เคยถูกจับขณะที่ลักลอบเก็บพลุไว้กว่า 20 ตันชาวบ้านในพื้นที่ต่างรู้ดีว่าบริเวณนี้มีธุรกิจสีเทาและมีระบบส่วยจึงขอถามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าจะปล่อยให้จ่าฟอฟันเป็นแม่บ้านเก็บส่วยส่งนายโดยไม่ทำอะไรเลยหรือ ทางด้านคดีความก็ยังไม่มีวี่แววของสองสามีภรรยาเจ้าของโกดังที่เกิดพลุระเบิดนะครับสองคนนี้ยังไม่เห็นว่าจะเดินทางมารายงานตัวกับตำรวจเลยครับซึ่งหากยังไม่เข้าไปพบตำรวจบอกว่าจะขอศาลออกหมายจับข้อหากระทำที่ก่อให้เกิดระเบิดส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหายรวมถึงครอบครองประทัดและดอกไม้ไฟ เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังฝ่าฝืนประกาศของผอ.รมน.ภาค 4 ควบคุมการจำหน่ายพลุและดอกไม้ไฟด้วย ด้านกระทรวงมหาดไทยเผยว่าขณะนี้พบผู้ประสบภัย 1,935 รายเสียชีวิต 11 รายรอพิสูจน์อัตลักษณ์ 2 รายบาดเจ็บ 209 รายยังรักษาตัวที่โรงพยาบาล 10 รายสำหรับความเสียหายมีผู้ลงทะเบียนเอาไว้ 620 รายมีทั้งบ้านเรือนโรงเรียนและรถยนต์ที่เสียหาย เบื้องต้นประเมินความเสียหายในการซ่อมบ้านนะครับอาจจะต้องใช้วงเงินถึง 42 ล้านบาท ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเผยว่าขอบคุณทุกหน่วยงานที่ได้ส่งความช่วยเหลือไปยังประชาชนในพื้นที่ถือเป็นกำลังใจอันสำคัญยิ่งแสดงถึงความห่วงใยต่อพี่น้องคนไทยด้วยกันครับ